คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
เป็นอดีตสสศรีสะเกษนะคะปัจจุบันก็มาเป็นโฆษก
อืม
ของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วย
อือฮึ
ก็ออกมาตอบในประเด็นนี้เพราะว่าคือคุณทักษิณปราศัยค่อนข้างแรงนะ
อืม
บอกว่าต้องปรับกระทรวงศึกษาธิการครั้งใหญ่เพราะใหญ่เกินไปจนมีปัญหาห่วงที่สุดคือการศึกษาเด็กไทยระบบการศึกษาเราทำให้เด็กพัฒนาตัวเองในเรื่องของความคิดได้น้อยก็คงต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย
อืม
คุณทักษิณปราศัยค่อนข้างแรงนะโบได้ฟังอยู่เหมือนกันแล้วคือโดยคำปราศัยจริงๆอ่ะการศึกษาเราอ่ะวิจารณ์ได้
อืม
แต่โดยคำปราศัยเขาเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งกระทรวงเนี่ยมัน ห่วยหมดเลย
เออมันพังแก้ปัญหาไม่ได้
ถ้าใคร ครูบาอาจารย์ฟังอ๋อ ที่พูดที่เป็นประเด็นที่โบคิดว่ามันเซนซิทีฟเหมือนกันนะคือคุณทักษิณพูดว่าลูกหลานเขาอะก็ส่งเรียนอินเตอร์หมด
อืม
แต่เหมือนเด็กไทยยังต้องเรียนโรงเรียนไทยซึ่งคุณภาพแย่
อืม
คือพูดในความหมายเนี้ยบอกว่าแรงมาก
แต่ว่าสสโต้มาต่อก็เข้าประเด็นเหมือนกันนะ จะให้มันดีได้ยังไงก็ตัดงบเขาใช่ไหม
<laughs> ใช่เขาก็พูดในประเด็นว่าถ้าเกิดว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยไม่ถูกตัดงบต่อเนื่องกัน3ปี มันก็ทำอะไรไปได้ไกลแล้วก็อย่างที่คุณทักษิณพูดว่าจะคงจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ย
อืม อืม
ท่านโฆษกศึกษาธิการเขาก็บอกว่า ก็ปีนี้ก็ตัดงบแท็บเล็ตเกลี้ยงเลยนะ
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นรูปธรรมมันเป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็มีการพูดถึงผลงานนะคะของรัฐมนตรีเพิ่มพูนชิดชอบ
อืมใช่ค่ะ
บอกว่าถ้ายังไม่มั่นใจนะคะว่าเราได้แก้ปัญหาไปหลายอย่างแล้วเนี่ยก็ให้ไปสอบถามคุณครู
อืม
จริงๆไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ครูไม่ต้องมาอยู่เวรการที่ครูได้ยื่นขอย้ายโดยไม่ต้องวิ่งเต้น ซึ่งแน่นอนว่าปัญหายังไม่หมดนะคะบอกว่าส่วนหนึ่งเกิดจากภาระด้านงบประมาณ
อืม
ทั้งนี้เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งจ้างครูใหม่แต่สิ่งที่ควรทำคือการเพิ่มทักษะความรู้
อืม
ชุดใหม่ให้แก่ครูนะเราก็เลยถือโอกาสบอกประชาชนเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ประกอบการเรียนการสอนซึ่งจะเริ่มต้นในภาคเรียนที่1 พ.ศ. 2568 นี้นะคะ
อืมค่ะ
ก็ ลองรอดูผลว่าจะเปลี่ยนแปลงการศึกษาได้ในระดับไหนบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เขาเน้นว่า
อืม
ทุกคนก็รู้ปัญหานี้แหละ แต่มันมีปัญหาเรื่องงบประมาณใช่ไหมมันมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการใช่ไหมนะคะ
ใช่
อ๋อแล้วก็ยังพูดต่อไปโอ้พรั่งพรูเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยคุณทักษิณยังพูดเรื่องว่าถ้าเก็บเงินจากภาษีพนันออนไลน์ได้เนี่ยจะเอามาจ้างครูต่างชาติด้วย
อืม
นี่คุณสิริพงษ์เขาก็โต้ในประเด็นตรรกะเลยว่ามันไม่เกี่ยวไหมไม่ว่าจะเก็บภาษีพนันได้หรือไม่เราก็ควรจะต้องพัฒนา
อืม อืม
เรื่องครูเรื่องการเรียนการสอนอยู่แล้วนะคะ
คือเรื่องนี้ควรเป็นเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยควรจะจัดสรรงบประมาณเป็นวาระสำคัญน่ะ
ใช่เป็น priority นะคะก็แล้วก็มีการพูดถึงปัญหาโครงสร้างต่างๆนะว่า
อืม
มันต้องคิดว่าเมื่อโครงสร้างใหญ่จะทำให้หน่วยงานแน่นขึ้นได้ยังไงเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย พอเห็นกระทรวงศึกษามันใหญ่มันอุ้ยอ้ายก็มีการตัด
อืม
กรมพละออกไปแยกงานวัฒนธรรมศาสนาออกไป
อืมอืม
ซึ่งการทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้กระทรวงศึกษาดีขึ้นก็เหมือนกับว่าจะพูดว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุดเนาะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณปราศัยเนี่ยอาจเป็นเทคนิคในการหาเสียง แต่ว่าก็คงไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองเพื่อจะขอโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีศึกษา
อืม
อะไรอันนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็ถามแหละว่าจะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
มีปัญหากับเก้าอี้ไหมนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าปัญหาที่คุณทักษิณพูดจะแก้ได้ง่ายมากก็คือการที่สธ.ของงบประมาณไปแล้ว ไม่ตัดสัก3ปีสิจะเห็นการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาที่สำเร็จ
เออ อืม
เพราะที่ผ่านมาขนาดจะขอแท็บเล็ตยังถูกตัดจนเหลือ0 บาท
อืม